ด่วนตำรวจเตือนภัย เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับ ใครไม่ดูระวังพลาดอาจจะต้องมานั่งเสียใจภายหลังได้ครับ วันนี้ลุงพันธ์ก็มีข้อมูลข่าวสารสำคัญ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินำมาประชาสัมพันธ์แจ้งพี่น้องประชาชนทั่วประเทศกันอีกเช่นเคยนะครับ ล่าสุดนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนประชาชนให้ระวังมิจจี้ที่จะมาในคราบเจ้าหน้าที่ ติดต่อรับเงินเยียวยาน้ำท่วมครับ จากสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ รัฐบาลเขาจึงได้เปิดให้พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม ลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยา เก้าพัน บาท ด้วยเหตุนี้นะครับ จึงทำให้พวกแก๊งมิจฉาชีพฉวยโอกาสสวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่ หลอกลวงประชาชน ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา สุดท้ายหลอกให้กดลิงก์ดูดเงิน หรือหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวนะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขามีความห่วงใยพี่น้องประชาชน กลัวจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ เขาจึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนประชาชน ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ หากมีใครอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ อ้างว่าจะช่วยลงทะเบียนรับเงินเยียวยา อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด ห้ามกดลิงก์แปลกปลอมที่มากับ เอส เอ็ม เอส ข้อความในมือถือทุกกรณี และห้ามกรอกข้อมูลส่วนตัว รหัสผ่านในเว็บ หรือแชทที่ไม่รู้จักเด็ดขาด ไม่งั้นคุณอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ครับ นี่นะครับทั้งหมดนี้ก็คือประกาศเตือนภัยประชาชนให้ระวังมิจฉาชีพ หลอกลงทะเบียน รับเงินเยียวยา ข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ สำหรับพี่น้องประชาชนทางบ้านที่กำลังรับชมข่าวสารอยู่ในตอนนี้นะครับ ใครที่ไม่อยากตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ขอให้ระมัดระวัง อย่ากรอกข้อมูลส่วนตัว หรือทำธุรกรรมต่างๆ ในข้อความแนบลิงก์ เว็บ หรือแพลตฟอร์มที่ไม่รู้จักเด็ดขาดนะครับ และหากใครต้องการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาน้ำท่วม ให้ไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ของปภหรือหน่วยงานของรัฐเท่านั้นนะครับ เพื่อความปลอดภัย และจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ